วันนี้นะคะมิ้นจะมา unbox กล่องใหญ่ยักษ์อันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าข้างในคืออะไร เปิดออกมานะคะก็จะเจอเจ้า Vertex Mobile Smart Screen สามสิบสอง นิ้วตัวนี้ค่ะ ด้านหลังจะมีปุ่มเปิดปิดเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ลำโพงเนียนไปกับตัวเครื่องแบบนี้เลยนะคะ แถมยังมีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ยู เอส บี Type C ด้วยค่ะ มิ้นลองใช้เจ้านี่นะคะ ในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนเลย เปิดสารคดีอาหารจิบกาแฟ พร้อมกับทานขนมปังไปด้วยนะคะ เพลินมากๆเลยค่ะ ต่อมาก็มาเช็คงานสักหน่อยนะคะใน TikTok ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะทำได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนค่ะ เช็คงานแบบสีหน้าเคร่งเครียดมากๆเลยนะคะ พอดูยอดวิวแล้วก็พอจะยิ้มได้บ้างค่ะ ต่อมาก็ขอออกกำลังกายเบาๆนะคะ ตอนกลางวันก็เริ่มมาทำงานจริงจังค่ะ โดยการดูหุ้นนะคะ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง จะซื้อหรือจะขายก็ทำได้จากตรงนี้เลยค่ะ ชอบตัวนี้ตรงที่สามารถปรับจอได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะ แล้วก็จะเลื่อนไปมุมไหนของบ้านก็สบายมากๆค่ะ ทำงานเสร็จแล้วก็มาดู Netflix สักนิดนึงนะคะ นั่งชิลๆทานขนมแล้วก็ดูไปได้เลยค่ะ Vertex Mobile Smart Screen สามสิบสอง นิ้วตัวนี้นะคะ สามารถปรับเลื่อนขึ้นลงได้ แล้วก็สามารถปรับจอได้เป็นทั้งแนวตั้งแนวนอน จอใหญ่ถึง สามสิบสอง นิ้วนะคะ สามารถต่อ Wi-Fi ได้ เราจะเลื่อนไปมุมไหนของบ้านก็ได้เลยนะคะ มีแล้วใช้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับ Vertex Mobile Smart Screen สามสิบสอง นิ้วค่ะ